มาเที่ยวที่ประเทศลาวกันนะคะ ที่เวียงจันทน์เนี่ยมันมีอะไรน่าเที่ยวบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องกันว่าเป็นยังไงบ้าง จองมาห้องละสามร้อยกว่าบาทไม่ถึงสี่ร้อยอะคือแบบถูกมากนะคะ เบียร์ถูกมากแก้วละสิบแปดบาทเองคือถูกมาก ของจริงสวยมากทุกคนนี่และนี่ก็คือแบบเย็นวันศุกร์อะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้นะคะจี้พาทุกคนมาเที่ยวที่ประเทศลาวกันนะคะ ตอนนี้นะคะจี้ก็อยู่ที่เวียงจันทน์เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่นี่เลย เพราะว่าเป็นเมืองหลวงของประเทศลาวด้วยนะคะ ก็เดินทางนะคะ โดยเครื่องบินนะคะ มาลงที่สนามบินเวียงจันทน์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันว่าที่เวียงจันทน์เนี่ยมันมีอะไรน่าเที่ยวบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า นี่นะคะเราก็ถึงที่พักมาเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่พักที่ Pertis Express Boutique Hostel นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าเอ่อโฮสเทลที่เป็นห้องน้ำรวมนะคะ ก็จองมาห้องละ เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะคะ หารสองมันเหลือแค่แบบคนละสามร้อยกว่าบาทไม่ถึงสี่ร้อยอะคือแบบถูกมากนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องกันว่าเป็นยังไงบ้าง ห้องน้ำที่นี่ก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบห้องอย่างนี้ เป็นแบบเอ่อมีที่อาบน้ำแล้วก็มีชักโครกแบบอยู่ในตัวเลยสองห้อง ก็มีกระจก ก็ขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้แบบว่ากว่าจะเข้าที่พักได้ก็คือฝนตกอีกนะคะ เดี๋ยวไปพักผ่อนกันแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันต่อ ตอนนี้เราก็กำลังจะมาเช่ารถมอไซค์กันนะคะ เราก็ได้ร้านเช่ารถนะคะ ชื่อว่า ที แอล Motorbike นะคะ อันนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์คลิกนะคะ ราคา สามร้อย บาทต่อวัน ไปลุยกันเลย นี่ทุกคนตอนนี้เรามาเที่ยวพิกัดแรกนะคะ ก็คือพระธาตุหลวงนะคะนี่ สีทองอร่ามแบบสวยมากนะคะ แล้วก็เห็นชุดแบบนี้นะคะ เราสามารถมาเช่าข้างหน้าได้นะคะ เขาก็ตรงนี้นะคะ ก็จะมีแบบว่าที่เช่าเยอะมากๆนะคะ หนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ข้างในแล้วก็ไปถ่ายรูปกัน นี่นะคะ เราก็เข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเสียค่าเข้านะคะ คนละ สามหมื่น กีบนะคะ ข้างในสวยมาก แบบสะท้อนแสงสุดๆ ตอนนี้นะคะเราก็มากินอาหารกันที่
สามสี่ห้าเดือนครึ่งปี
ไป
ร้านนวลนะคะร้านนี้ก็จะแบบมีติ่มซำมีแบบ
มันต้องมือไปภูมิกัน เจอเจีย
บ่แม่น
อาหารฟิวชั่นต่างๆนะคะ
ความหมายว่าไปกลับมาแล้วมาเคลมแบบฮาโฮแฮมหั้นนะจากมือได้
ก็คือ มีแบบนี้ ว้าย
โอ้
แกงกะหรี่หมูทอดนะคะแล้วก็แบบมี
ภายในเดือนตัวหรือว่าเขาสามเดือน
โอ้
อีกหลายอย่างหลายเมนูเลย
อาทิตย์เดียว
มีแบบหลายสไตล์มากๆ
อืม
ก็คือนำคนอัปพู
แต่ แต่บ้านที่สุดเป็นอะไรไว้ตะกี้ซี่มาที่ไปอีซี่อยู่เอาซอย
เอ้าไปกับคือไม่ใช่มาอาทิตย์เดียว
แต่นี่พี่จะมาอยู่แล้ว
กินเสร็จไปแล้วนะคะ ร้านนวลก็คือร้านนี้ก็คือแนะนำให้มานะคะ เพราะว่าอาหารอร่อยทุกอย่างแล้วก็เบียร์ถูกมาก คือเป็นเบียร์คราฟต์นะคะ แก้วละสิบแปดบาทเองคือถูกมากมาอีกหนึ่งพิกัดนะคะ หลังจากที่แบบว่าไปพักผ่อนนอนเต็มอิ่มมาแล้วนะคะ แล้วก็มาที่จุดเช็คอินนะคะ ก็คือประตูชัยนะคะ คือแบบของจริงสวยมากทุกคนนี่ คือวันเนี้ยมันก็มีความแบบฟ้าฝนไม่เป็นใจนะคะ เพราะว่าฝนตกตลอดเลย ตอนนี้ก็ยังแบบว่าตกปล่อยๆอยู่ แต่แบบเราต้องสู้ ก็ถือว่าเป็นโชคดีค่ะ เพราะว่าคนน้อย ปกติเขาบอกว่าตรงนี้คือแบบคนเยอะมากตอนเย็นนะคะ และนี่ก็คือแบบเย็นวันศุกร์อะ ดีมาก สวยมาก
Too hungry to eat out, too dressed up to stay in. I guess I call and ask around to see if someone's in for the win. And we all got different highs, and no one likes to wait. No, no patience.
ทุกคนอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่ประตูชัยนะคะ ก็คือต้องมานี่เลยค่ะ ดูน้ำพุนะคะ เขาจะมีแบบโชว์แสงสีเสียงนะคะ ตอนหกโมงครึ่งนะคะ ตอนเย็นแบบอากาศดีมาก แล้วก็แบบมานั่งชมแบบนี้ ดี
Me and mine, we take what we want. We are the colors, and the middle is no way. We are the highway. We are the highway. And we ain't got nothing to lose.
ก็ดูโชว์พลุจบไปแล้วนะคะ ใครที่แบบว่าจะมาประตูชัยก็คือแนะนำให้มาตอนเย็น เพราะว่าเราจะได้มาดูพลุตอนเย็นด้วยนะคะ คือตอนเปิดไฟสวยมาก นี่อยู่ด้านหลัง เปิดไฟแล้วสวยมากอะ่ะ แบบควรมาตอนเย็นจริงๆอ่ะ มาถ่ายรูปนะคะ ก็คืออยู่เย็นๆยันดึกเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะไปหาอะไรกินกันนะคะ ที่ตลาด ไปไปหาอะไรกินกันเถอะหิว นี่ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดริมโขงนะคะ ก็จะแบบมีขายของเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็มีของกินด้วยจริงๆแล้วเราจะมาที่นี่เพื่อที่จะมากินหมูกระทะ ร้านตัวหมูนะคะ แต่ก็ตอนนี้ยังหาไม่เจอ เดี๋ยวไปเดินหากัน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านตัวหมูหมูกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มากินเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ราคา หกหมื่นเก้าพัน กีบนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทประมาณนั้นเองเซตแรกเขาจะเอามาให้เราก่อนนะคะ แล้วก็ถ้ากินหมดก็คือไปเติมได้เลยเป็นบุฟเฟ่ต์ นี่น่ากินมาก แล้วคนก็แบบเยอะมาก แน่นๆ บอกว่าร้านนี้เด็ดเดี๋ยวมากินกัน โอ้ อืม อร่อยมาก น้ำจิ้มคือข้นมาก อร่อย มาค่ะทุกคนค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลนะคะ แล้วก็จะมานั่งชิลกันนะคะ ก็คือทำการ research มาแล้วเขาบอกว่าให้มานั่งร้าน titcafe นะคะ หรือว่า titcafe หรืออะไรก็สักอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ ก็เขาบอกว่าที่นี่ก็เอ่อคราฟต์เบียร์ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ ยี่สิบ บาทไทยก็คือถูกมาก เดี๋ยวเขาไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าเป็นยังไง นี่นะคะร้านนี้ก็จะมีทั้งแบบ indoor แล้วก็ outdoor นะคะ เราก็ได้นั่ง outdoor เพราะว่ามาช้านะคะ มันไม่มีโต๊ะอะแต่แบบข้างในก็จะมีทั้งหมดสองชั้นแล้วกันนะคะ แต่มันจะไม่มีดนตรีสดอะมันจะเป็นแบบดนตรีเปิดเพลงเอา ก็แบบมานั่ง feel ๆชิลๆได้ คนที่ลาวเนี่ยเขาก็แนะนำว่าเออมันควรมาร้านนี้ แสดงว่าทำ research ไว้ดี Morning ค่ะทุกคนสำหรับเช้านี้ที่เวียงจันทน์นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันที่วังเวียงนะคะ ก็จะไปนั่งรถไฟลาวจีนกันนะคะ ก็สำหรับที่พักนะคะเปอร์ติดเอ็กซ์เพรสเนี่ยก็รู้สึกว่ามันโอเคนะทุกคนแบบราคาก็คือดีมาก แล้วก็ห้องก็สะอาด ห้องน้ำก็สะอาดแบบดีเลิศนะคะ แล้วก็เอ่อใครที่แบบว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่พักมากก็คือมาพักได้ อันนี้จี้แนะนำแล้วก็ราคามันสามร้อยกว่าบาทรวมอาหารเช้าด้วยนะจริงๆแล้ว แต่เช้านี้เดี๋ยวเราต้องรีบไปขึ้นรถไฟนะคะ ก็เลยไม่ได้กินนะคะหิวอ่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินข้างหน้าเอานะคะ ก็เดี๋ยวไป เจอกันที่วังเวียงต่อนะคะ ก็ไปไปขึ้นรถไฟกัน นี่ถึงแล้วค่ะ สถานีรถไฟลาวจีนนะคะจี้ก็ได้ทำการซื้อตั๋วนะคะ อันนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทผ่านเอเจนซี่มาเรียบร้อยนะคะ ก็คือถ้าใครมาซื้อข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องแบบว่า สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ แต่ก็เห็นแบบบางทีก็ต้องมาต่อแถวอะไรอย่างเงี้ย คือมันยากค่ะ ก็เราก็เลยแบบว่าเอาความสะดวกสบายดีกว่า ก็ซื้อผ่านเอเจนซี่ได้ก็ง่ายกว่านะคะ ก็เดี๋ยวเราจะนั่งไปวังเวียงกันประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง จะไปถึงที่วังเวียงนะคะ แต่สำหรับทริปเวียงจันทน์เนี่ยจี้แบบเออประทับใจมาก รู้สึกว่าที่เที่ยวต่างๆที่เนี่ยคือสวยมากนะคะ แต่มันก็อาจจะแบบว่ามีอุปสรรคเล็กน้อยเนาะ เพราะว่าในเรื่องฝนฟ้าคะนองเนาะ ก็จะแบบทำให้เราไม่ได้ไปในแบบว่าที่ที่เราแบบว่า plan ไว้ในทุกๆที่นะคะ แต่ก็ได้เที่ยวเข้านี้ก็คือแบบว่าดีมากแล้วนะคะ ได้รูปกลับไปเต็มเลยนะคะ และสำหรับการมาเที่ยวลาวอ่ะคือมันง่ายมาก เพราะว่าเราก็สามารถพูดภาษาไทยได้เลยนะคะ เขาก็เข้าใจจ่ายเงินบาทก็ได้ จ่ายเงินกีบก็ได้นะคะ ก็คือค่าครองชีพไม่สูงด้วยนะคะ ใครอยากมาเที่ยวก็แบบ สองวันหนึ่งคืนเวียงจันทน์ก็คือมาเที่ยวตามได้เลยค่ะ ฝาก อี พี หน้าด้วยนะคะ ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันที่วังเวียงค่ะ นี่รถไฟออกแล้วนะคะ ออกตอน แปดโมงห้าสิบ รอบ แปดโมงห้าสิบ คือออกเป๊ะมากนะคะ แล้วก็เบาะก็คือนั่งสบายมาก กว้างขวาง เดี๋ยวเราก็จะไปลุยวังเวียงกัน ขอไปนอนก่อนนะคะ เมื่อเช้าตื่นเช้ามาก Good night.